นำทีมนักแสดงมาเปิดตัวรอบสื่อมวลชนเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแดน วรเวช ดานุวงศ์นักแสดงนำจากเรื่อง The One Ticket ตัวพ่อเรียกพ่อ ผลงานกำกับเรื่องแรกของปอยณภัทร ปัทมสิงห์ ณ อยุธยา ที่ขนทัพนักแสดงตลกชื่อดังของเมืองไทยมาร่วมสร้างสีสันความอบอุ่นและความสุข ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว เพื่อนและคนรักที่เหล่านักแสดงการันตีว่าทั้งสนุกและซึ้งแบบครบรสแน่นอนค่ะ
วันนี้ดีใจครับที่แบบ มีคนมาให้กำลังใจเยอะรวมไปถึงพี่ๆทุกๆคนด้วยขอบคุณมากนะครับที่ ยังอยู่กรุงเทพ ก็คาดหวังจริงๆเราตั้งใจทำหนังเรื่องนี้ก็ต้องตั้งใจให้ทุกคนมีความสุขอยู่แล้วนะครับดูจากนักแสดงทุกๆคนนะครับดูจากหน้าทุกๆคนเราการันตีเรื่องความสนุกสนานแน่นอนนะครับแต่ว่าที่สำคัญนั้นมันเรื่องของความอบอุ่นครับคือผมว่าทางสหมงคลฟิล์มควรจะคาดหวังอยู่แล้วนะครับแต่ทางเราก็มีหน้าที่ผลิตงานให้มันออกมาดีที่สุดนะครับจาก งานเรื่องแรกเรื่องที่สองเราก็พยายามทำการบ้านให้มากที่สุดนะครับอะไรที่ดีเราก็เก็บเอาไว้แล้วก็พัฒนามันให้ดีขึ้น
The One Ticket ตัวพ่อเรียกพ่อเป็นภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวของนักเขียนการ์ตูนที่ใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อย และแล้ววันหนึ่งปอปลาลูกสาวแสนน่ารักของเขา ก็ได้มอบหมายให้ผู้เป็นพ่อไปจองตั๋วคอนเสิร์ตของวงเกิร์ลกรุ๊ปญี่ปุ่นที่เธอคลั่งไคล้จนเรื่องต่างๆ กลับพลิกผันเมื่อตั๋วถูกขายไปจนหมดเกลี้ยง แต่ผู้เป็นพ่ออย่างเขาจะคว้าตั๋วคอนเสิร์ตมาให้ลูกสาวได้ด้วยวิธีไหน ตามไปหาคำตอบได้ในโรงภาพยนตร์ 31 ธันวาคมค่ะ
อยากรักษาความบริสุทธิ์ของเธอ